พี่พลอย
ผจญภัยนี่กี่ปีนะสี่
ประมาณห้าปีค่ะที่อยู่ญี่ปุ่น
ห้าปี ก็แปลว่าเป็นสถาปนิก
ค่ะ
แล้วก็รับจ็อบ
รับจ็อบอื่นๆทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยนะคะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างที่ได้เงินและ
ทุกอย่างที่ได้เงิน
และได้เรียนรู้
หรือได้เรียนรู้ใช่ถ้าสมมติได้เงินอย่างเดียวแต่ไม่ได้เรียนรู้ก็ไม่ไม่ไปนะคะใช่
อ๋อ ไม่อา ฮอตมาก
ฮอตมาก
แล้วก็ทำเพจด้วย
แล้วก็ทำเพจค่ะ
เพจที่โด่งดัง
โอ้ย
เสมอมาจนถึงปัจจุบันเนาะ
ตอนนี้เงียบๆนิดนึง
ก็บอกน้องๆอ่ะก็ทุกคนก็รู้สึก
<laughs> ค่ะ รู้จักเหรอคะ
เคยได้ยิน
อ๋อเคยได้ยิน
เคยดู เนาะทุกคน
ผ่านๆแล้วกดสแปม
<laughs> report
report report
ใช่ แล้วทำไมลาออกอ่ะตอนนั้น
เราอยากเป็นแม่ค้าพี่ปอยแล้วเราอ่ะดูแค่ฉลากแล้วเราบอกว่าเราอยากเอาตัวเนี้ยเข้าพี่ปอยจะเห็นตัวฉลากสินค้าที่ญี่ปุ่นมีเบอร์โทรนะคะ
เออ ใช่มีเบอร์โทรทุกอืมเออ
ใช่แล้วเราก็โทรหาเขาบอกว่าเราอยากนำเข้า
ตอนนั้นมีเพจแล้วยัง
ตอนนั้นมีเพจแล้วค่ะ
ออกหมายถึงว่ามีร้านแล้วยัง
ยังไม่มีร้านจริงๆครั้งแรกอะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเพจมันขายของได้หรือเปล่าเราไม่กล้านะเพราะเรารู้สึกว่าจากบล็อกเกอร์ไปเป็นแม่ค้าสมัยก่อนคำว่าแม่ค้าออนไลน์มันดูแบบ
ยังไม่มีร้าน เออใช่
มันดูนิดนึงอะมันดูแบบไอ้นี่มันหลอกแบบเหมือนหลอก
ดูไม่
อะไร
ดูกลัวกลัวนิดนึงเออ
กลัวนิดนึงใช่ค่ะเราก็เลยเอ๊ะถ้าเราจะ
เออ
ship แต่ตอนนั้นเราจะกลับไทยพอดีเราก็เลยเปิดรับออเดอร์เป็นแบบเป็นไฮยาลูรอนขวดเล็กๆที่ ออเดอร์เข้ามาพันสองร้อยออเดอร์ เละเลย Facebook คือเละ
นี่คือขายในเดิมจากบล็อกเกอร์คือเพจพี่ม้าพาเที่ยวเนี่ย
เพจ ใช่ พี่ม้าพาเที่ยว แม่ด่า <laughs> แม่ด่าเพราะว่า ไม่ได้วางแผนไงคือไม่รู้ว่าแล้วแล้วมันไม่ใช่ออเดอร์ที่
อ๋อ
run อะคือแต่ก่อน Facebook หลังบ้านอะมันเป็นออเดอร์ที่แบบยังไงนะงงแบบ
มันขึ้นตามคอมเมนต์ใช่ไหม
มันขึ้นตามคอมเมนต์ใช่ค่ะ
โอ้แต่ก็ทำคนเดียว
แล้วก็ทำคนเดียวใช่แล้วก็แบบเอาและและยังไงต่อนะโอ้โหไม่ได้นอนปอยแค่นั้นทำ Excel อ่ะมันแค่มันไม่สามารถลากข้อมูลมาเดินข้อมูลไม่ได้
ไม่เคยคอมเมนต์ นี่กี่ปีที่แล้ว
ประมาณเกือบเกือบเจ็ดแปดปีค่ะ
เจ็ดแปดปีที่แล้วก็คือเป็นความจับพลัดจับผลู
อืม จับพลัดจับผลูใช่ แล้วก็ส่งส่งยังไม่รู้เลยชิปปิ้งใช้ใครเพราะตอนแรกนึกว่าแบกเองกรมศุลมานิติแบกนิเตอร์
เออ เออ จากเหตุการณ์วันนั้นเหรอ
จากเหตุการณ์วันนั้นเพราะว่ามันไม่ให้เกินไงค่ะมันไม่ให้เกินหกชิ้น
เพราะว่าคุณน้องหิ้วของกลับมาเมืองไทยมีไฮย่าอยู่พันขวด
ก็เลยว่า มีทำมีไฮยาอยู่หมดแล้วไม่แล้วตอนนั้นที่บ้านก็มาเอาเอากระเป๋าไปใส่ของแม่แม่คือระบบไม่
ลักลอบมาก
ลักลอบสุดๆตอนนี้โดนช้าแล้วนะแต่ว่าหน้าเรานี่หลาใน
เอา เออ
Shopee มากเลยทุกวันเนี้ยก็ยังคือคนอื่นเอาหน้าเราไปใช้
ใช่
ใช่
กด report เลยค่ะ
กด report ฝากฝน report ด้วยนะคะถ้าเจอหน้า
ฝาก อันนี้สแปมแน่นอนเอออ๋อก็เลยเป็นที่มา
เป็นที่มาว่าเอ้ยเราขายของได้นี่
อื
อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ลาออกนะคะคือเราแค่เหมือนแบบอ่ะเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เริ่มส่งของอันนั้นก็ส่งแพ็กเกจเล็กหน่อยแล้วก็ผ่านทางปนแล้วก็เปลี่ยนชื่อคนนึงไปชื่อทั้งตระกูลโดนใช้หมดแล้วพี่ปอย
ม เออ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  แล้วก็ส่งไปบ้านของที่บ้านเรา
ใช่ ใส่ของเดิมที่บ้านเราใช่
แล้วที่รับที่เมืองไทยทำไงอะ
เมืองไทยด่าเลยค่ะเมืองไทย พ่อกับแม่เนี่ยด่าแบบ
ทำอะไร
บอกว่าทำอะไรแล้วนี่ชื่อฉันฉันต้องไปกรมศุลคือเละเทะไปหมดเลยแม่แบบอย่าคิดจะขายของอีกนะ
อ๋อ
<laughs> ใช่
ก็คือกลายเป็นว่าเป็นเหมือน pre-order รับหิ้ว
ใช่ใช่เหมือนร้านฮิวตอนแรกเลยค่ะเราไม่ทำเรื่องอะไรอยู่แล้วเพราะเราไม่รู้เนี่ยเราแค่ลองอ่ะเออพี่ปอยแล้วจากนั้นแม่บอกให้หยุดแล้วก็ช่วยไปทำสถาปนิกให้มันให้มันเป็นกลับไป
ใช่ไหมเออเออ กลับไปกลับมาที่โต๊ะเดี๋ยวนี้
กลับไปที่โต๊ะทำงานให้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย้ค่ะ
โอ แล้วหยุดเราได้ไหมคะ
ก็หยุดได้แป๊บเดียว
คัน
คันก็เลยบอกเขาขอเขาบอกว่าอยากลาออก
โอ
โหเขาเอาทุกคนมาพูดกับเราเพื่อนแม่บอกว่าห้ามลาออกแบบเนี่ยชีวิตก็ดีทำไมอยู่ที่นั่นจะลาออกทำไมแล้วกลับมาทำอะไรเมืองไทยรู้ไหมเศรษฐกิจไม่ดี
้ เอามากล่อม
เอามากล่อมเราไม่มีใครหยุดไม่ได้ค่ะก็เลยบอกเขาว่าเอ้ยแบบก็ก็คุยกับที่ทำงานที่ทำงานก็คืองงมากเพราะว่านี่เป็นคนไทยคนแรกที่กล้าลาออก
หยุดได้ไหมคะ แล้วเป็นบริษัทใหญ่ที่สุดที่สร้างนาริตะแอร์พอร์ตอีกนะเป็นต่างชาติอีก
ใหญ่ที่สุด ใช่ เป็นต่างชาติ
เราก็ได้งาน
ได้งานแบบได้ค่ะ
แล้วก็ลาออก
แล้วก็ลาออกเขาเอาเรียกคนมาคุยว่าทำไมสวัสดิการเขาไม่ดีหรอเขาแบบเรียกคนมาคุยอะสุดท้ายเราก็บอกว่า
แล้วเราบอกเขาว่า
เราก็บอกอ๋อเราบอกเขาว่าช่วงนั้นป่วย
ป่วยคือร้อนเงินไม่ได้เออ
น่ะแบบไม่แต่จริงๆป่วยแบบหมายถึงว่าจะกะว่าจะแล้วพี่ป่วยให้พักได้สามเดือนอะกลับมาเมืองไทยแล้วให้เงินเดือน
เขารักเธอมากเลยนะ
ก็เลยขอเขากลับมาอยู่เมืองไทยแบบมาดูแลจิตใจตัวเองก็เลยเนี่ย
ซึ่งเป็นอะไรไหมคะตอนนั้น
ซึ่ง เป็นไทรอยด์แต่ว่ากลืนยาหายแล้ว <laughs> ตอนเดี๋ยวเขาด่า
อ่า เออไม่เป็นไรหรอกเราไม่ต้องแปลภาษาญี่ปุ่นเออ
มันก็ไม่ควรนะ ใช่ก็เลยขอมาพักสามเดือนบอกแม่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนสามเดือนว่าชีวิตอะเรารักเมืองไทยนะเราจะกลับไปไหมพออยู่เมืองไทยสามเดือนโอ้โหสบายอะพี่ปอยคือทุกอย่างชีวิตมันสบายเราก็เลยบอกว่างั้นขอไม่กลับนะ
เอามาคิดก่อน แน่นอน เออ
ก็กลับไปเก็บของรอบสุดท้ายแค่นั้นเอง